สวัสดีครับ พบกับผมกิ๊กช่อง Backgammon Brat วันนี้เรามาดูเกมสุดท้ายของ แมตช์ห้าแต้ม ที่ผมเล่นกับคุณนัท มา เหมือนคะแนนรอบที่แล้วจะสี่เท่าใช่ไหมเพราะผม ชนะอันนี้ไป อันนี้ดูย้อนนิดหน่อย อ่าอันนี้คือตอนจบของคราวที่แล้ว โอเค เข้าห้าหยิบสี่ หนึ่งห้า ตอนนี้พี่นัทเสียเปรียบเพราะว่าหยิบเบี้ยออกน้อยกว่าการกระจายก็ไม่ดี โอ้โหบอดทุกเบอร์ไปเลย ลงห้า ลงสาม เรียบร้อยโอเคเกมนี้ผมเคลมไป หนึ่งแต้มก็เป็น สี่สี่ <laughs> ผมถึงกับดีใจเขย่าถ้วย โอเคสี่เท่าแล้วอันนี้ก็เป็นการเล่นโดยไม่ใช้คิวเพราะว่าแต่ละฝ่ายต้องการแค่แต้มเดียวคิวก็ไม่จำเป็นละ มา จัดกระดานกันเหมือนเคยสองห้าสามห้าครับ สักครู่นะครับ โอเคเสียงไมค์ใช้ได้อยู่ สองห้าสามห้า หกสี่ หก แล้วก็สี่ จริงๆแมตช์หนึ่งแต้มเนี่ยที่ว่าต้องการแค่แต้มเดียวผมหกสี่ผมควรจะวิ่งยาว ไปเลยแต่อันนี้ผมเล่นสองฝั่งก็โอเค นัดโซแบ็ก หกขยับตัวหลังวินัท โอ้ โอเคพี่นัทเล่นแบบบุกเต็มที่ ห้าสาม ผมต้องลง สามอืมเพราะว่าถ้าลงห้าเนี่ยเขาก็พี่นัทก็ตื้บผมได้ เราตื้บหลักที่ดีที่สุดด้วยคือหลักที่ห้า โอเคสี่สามพี่นัทตบผมได้นี่ตบเลย ชุบเรียบร้อย สี่หกเตะได้ใช่ป่ะสี่แล้วก็หก สี่สอง เล่นยากเล่นนี้ เล่นยากจริง อ่า ควรจะลงสองนะ สี่หนึ่งโอเคผมยึดหลักได้ยึดก่อนเลย หกหนึ่ง นี่พี่นัทสร้างกำแพงแล้วล่ะเอาเลยถึงแม้ว่าจะทิ้งตัวเดียวแต่ตัวเองได้กำแพงมาก็คุ้มอยู่ เออผมต้อง เอาคืนซะหน่อยหนึ่ง อ่าแล้วขยับตัวหลังแต่พี่นัทก็มีเลขตบผมกลับอยู่ ค่อนข้างเยอะเลย จัดการพี่นัท ลงสามตบหนึ่งจะได้ไม่ต้องพังหลักที่ยึดไว้แล้ว อ๋อ พี่นัทยึดนี่เหรอ หก หก หนึ่ง สองสามโอเค แล้วก็สี่ เอาเข้าบ้านไหม ไม่ดิเล่น เล่นจากตัวกลางดีกว่าข้างบน ดึงลงมาหก หาว่าเข้าบ้านเหรอ เอาเนี้ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่มั้ง หกสาม อืม จองหลักอ่ะ อืมวิ่งออกไม่ดีอ่ะผมพร้อมที่จะ กระทืบแน่นอน แล้ววิ่งยาวๆหกสามผมก็จะมีเลข สามเลขสองเลขห้าเลขสาม โอเคพี่นัทวิ่งแล้วก็ขยับตัวหน้านิดหน่อยสามสอง เออเห็นไหมมันหลายเบอร์เกินพี่นัทไม่ควรวิ่ง เอา <laughs> แบตจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอแป๊บเดียวครับ มาแล้วครับ ห้าหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ น่ะจริงผมน่าจะตบ หนึ่ง โอเคพี่นัทต้องทิ้งตัวเดียวสองตัวดีเลย สอง สามสี่ต้องยึดหลัก โอเค หกสาม ชิวชิว ไม่ต้องตบได้หกอีกตัวหนึ่ง อืม แล้วก็ สาม สองโอเค เลขห้า เป็นผมผมยึดหลักเบอร์สอง วิ่งอ่ะ หกสี่ ตืบเลย ลงด้วยสี่แล้วกันแล้วก็เตะได้หนึ่ง <laughs> แต่พี่นัทก็ลังเลเพราะว่าตัวเองมีตัวเดียวในบ้าน แต่ว่าถ้าพี่นัทไม่เตะผมตอนนี้โอกาสที่จะ ได้เตะมันน้อยแล้วเพราะว่าช่องว่างในบ้านผมมันมีแค่ช่องเดียวเพราะฉะนั้น ตอนนี้ควรเตะ ถ้าไม่เตะผมผมก็อาจจะมีโอกาสเตะพี่นัทคืนอย่างเดียวเอ้ยก็ดีผมก็มีโอกาสเตะพี่นัทคืนอยู่ดีเพราะฉะนั้น พี่นัทก็ชิงเตะผมก่อนแล้วกัน เป็นการตัดใจที่ค่อนข้างยากโอเคแล้วพี่นัทกู๊ดคอครับใช่เลย <laughs> เพราะตอนนี้ตัวเองไม่มีอะไรจะเสียแล้วเบี้ยกองอยู่ข้างหลัง อ่าสามตัว หนีออกมาได้แค่ตัวเดียว เอามาผมก็มีโอกาส ฟื้นคืนชีพด้วยเลขสองกับสี่โอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เอาแล้ว โอเคถอยทั้งสองเบอร์เลย ก็ลงสอง อ๋อเออเดี๋ยวนะ ลงสี่น่าจะดีกว่าจะได้มีเลขหนีเยอะหน่อยเออถูกถูก สี่โอเคหนึ่ง โอเคข้างหลังติดละต้องเล่นตัวข้างหน้า สอง สาม สี่ น่าจะยึดหลักเบอร์สองไหนๆจะเอาเบี้ยเข้ามา อยู่ตรงหลักที่มันลึกแล้วหกสอง อ่า หกสี่ อืม ไม่ดีเท่าไหร่เด้ตรงนั้นอะ เรียบร้อยเห็นไหมบอกแล้ว คนจะยึดไว้ เอ๋ตอนนี้พี่นัทต้องภาวนาได้หนึ่งซึ่งตอนนี้ไม่ได้ สามสอง มา ห้าหนึ่ง ก็ห้า แล้วก็หนึ่ง เอ <laughs> จอดหนึ่งไม่มา สามหนึ่งก็ต้องกระดึบแล้วล่ะสามไป อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนคิดอะไรอยู่ หนึ่งสามอ่าสาม แล้วก็ หนึ่ง อืมถูกต้อง พยายามทำให้เบี้ยมันกระจายอยู่ทุกๆเบอร์อืมขยับตัวกีก็จะมี เบี้ยกระจายอยู่ สี่หลัก เหมือนเดิม โอเคผมกวาดไปแล้วเบิ้ลหก เบี้ยสี่ตัว พี่นัทก็ยังลงไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> สามหนึ่งผมเคลียร์หลักข้างหลังแล้วล่ะ ไม่หยิบ ต้องต้องเคลียร์ถ้า เราเล่น กับ anchor ที่อยู่ลึกผมเคลียร์เบี้ยเอ็นโทษทีควรจะเคลียร์หลักที่อยู่สูงสุด โอเคพี่นัทก็ยังคงอยู่บนบาร์เหมือนเดิม <laughs> ขนาดผมเคลียร์ไปหลายหลักฮะ โอเคสี่สองไม่รู้จะทำอะไรต้องหยิบ โอเค ในที่สุดก็มาหนึ่ง สองสามสี่ เหมือน เอาเดี๋ยวนะ เอาถ้าผมบอกให้พี่นัทปิด หลักที่สอง อ่าเป็นความเข้าใจผิดกันเล็กน้อยโอเคไม่เป็นไร เอาเป็นว่าพี่นัทเดินแบบนี้ห้า แล้วก็สองโอเค สี่สอง ต้องวิ่งตัวหลังแล้วล่ะ วิ่งยาวๆเลยอ่ะตัวเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้า สาม สี่ ตอนนี้พี่นัทไม่จำเป็นต้อง save gammon เพราะว่าเราเล่นเพื่อแต้มเดียวตอนเนี้ย พี่นัทก็เลยปักหลักเอาเบี้ยสองตัวไว้ข้างหลัง ไม่สนแล้วว่าตัวเองจะแพ้ gammon ไหม โอเค สามสอง ผมต้องหยิบ ถ้าเดินมันต้องทิ้งตัวเดียว แล้วก็หยิบออกซะ สามหนึ่ง สาม อืม ถ้าเราวางไว้อย่างเงี้ย มันจะมีสี่เบอร์ แต่ถ้าขยับมาอย่างเงี้ย เราจะมีสามเบอร์เอาไว้ปิดหลักที่สี่ เพราะนั้นเราขยับไอ้ตัวตะแกรงที่ที่ผมเพิ่งขยับดีกว่า จะได้มีสี่เบอร์เท่าเดิม เอาไว้ปิดหลักที่สี่ หกห้า สองสาม เห็นไหม ได้ชิวๆ สาม แล้วก็ สอง ผมทักท้วงอะไรวะ ทักท้วงบ่อยจัง อ่า ถ้าขยับมาตรงนี้จะมีเลข อ่า เอาไปเล่นสองเบอร์เพื่อปิดหลักที่หนึ่ง แต่ถ้าขยับไอ้ตัวที่ตัวที่พี่นัทบอกมันก็มีสองเบอร์เท่ากัน เออ ผมก็เลยโอเค ตามใจพี่นัท เพราะว่าผมอ่านกระดานผิดไปหน่อย ห้าสาม ไอ้ห้าสี่ ก็เลยหยิบออก นี่เลขที่ไม่ดีสำหรับผมคือ ห้าหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง สามหนึ่ง อะไรอีก สองหนึ่งด้วย โอเค ห้าสาม ทำอะไรไม่ได้เปล่าวะ วางจองอย่างเดียว เฮ้ยแต่ว่าถ้าผม ถ้าพี่นัทวิ่งตัวหลังอ่ะ เลขหนึ่งก็จะไม่ดีสำหรับผมด้วย เออ ถ้าพี่นัทวิ่งออกมาตัวเดียวอ่ะ อ้าว สองหนึ่ง เอาเลย โอเค พี่นัทพลาด <laughs> ไม่โดน ผมก็รอดไป จริงๆผมชนะแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากให้พี่นัทลองฝึกเดินฝึกนับช่อง สอง สาม สี่ ผมทอยแล้วก็ได้ เรียบร้อย <laughs> ชนหน่อย สปิริต <laughs> อันนี้ก็เป็น Facebook ที่ผมเคยบอกมาโดยตลอด มันเป็นกลุ่มเอาไว้นัดเล่นในกรุงเทพ เราเล่น เราไม่ได้เก็บตังค่าเข้าอะไรทั้งนั้น แค่มาเล่นกับเราเฉยๆ อ่า ก็ลองเข้าไปได้ครับ BKK Backgammon ผมเป็นแอดมินเอง งั้น หวังว่าเราจะ ได้เล่นด้วยกันบนกระดานจริงๆ เหมือนที่ผมเล่นกับพี่นัท อืม อ่าเดี๋ยว มันหายไปไหนละ อ่านี่ BKK Backgammon ฝากด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่อุตส่าห์ติดตามชมแมตช์นี้จนจบ มันหลายตอนเหลือเกิน เพราะว่าเกมมันค่อนข้างยื้อ แล้วก็อันนี้เราเล่นแบบว่าไม่ได้จับเวลา มันก็เลยอาจจะ อ่า ดำเนินเกมช้าหน่อย จริงๆ ถ้ามี อ่า ใช้ นาฬิกาจับเนี่ย มันจะเล่นกันไวขึ้น แต่อันนี้เราเล่นกันเพลินๆ เพื่อให้ทุกคนตามทันด้วย โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ